สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมนนท์ออโต้แกรมวันนี้มาในท่านั่งครับดูครับด้านหลังหมอบขนาดนี้เราจะยืนไม่ได้นะฮะนี่ครับเป็นสีดำคันนี้ครับกับงบเจ็ดแสนครับงบเจ็ดแสนอีกแล้วครับคืองบที่สูงเนี่ยต้องบอกแบบนี้ครับหลายๆท่านบอกว่าทำไมมันเจ็ดแสนเลยจำง่ายๆครับล้อฟอสแน่นอนเคลือบใสกันรอยแบบจัดเต็มครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยจัดเต็มทุกอย่างครับก็เดี๋ยวมาไล่เรียงให้ชมครับว่าคันนี้จัดอะไรกันไปบ้างครับกับ FC เชียงรายท่านนี้ครับเป็นล้อลายใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งคันครับตัวที่เรียกกระแสกลับมาได้อีก แหมอีกเครื่องเลยก็ได้นะผมพูดอีกเครื่องเลยก็ได้ปกติล้อเนี่ยเราจะมีอยู่แค่ประมาณสี่ลายนะฮะลายเนี้ยมาเติมเต็มของตัว Everest ได้อีกอีกละลอกหนึ่งนะฮะมิติก้านเนี่ยบอกได้เลยว่าบางมาก วี เอฟ เอส ศูนย์สี่ วี เอฟ เอส ศูนย์แปด วี เอฟ เอส ศูนย์สามสอง ตัวนั้นเนี่ยหลังก้านว่าบางแล้ว อันนี้บางกว่าอีกนะฮะน้ำหนักเนี่ยลดลงไปอีกประมาณสักครึ่งโลอะประมาณนี้แต่ผมยังไม่ได้ลองชั่งนะ
เบามาก
เบามากเบามากนะครับดีไซน์ก้านเจาะทะลุต่างๆเพิ่ม texture ลวดลายที่ทำให้มันดูแบบจริงๆถ้าคนนึกภาพออกมันเหมือนล้อแลมโบลายแลมโบกินี่อะ
เหมือนครับ
คล้ายๆเลยเหมือนมากนะครับก็คือจะเป็นลายที่โชว์เบรกมากกว่าศูนย์แปดมากกว่าศูนย์สี่นะฮะสำหรับคนที่อยากโชว์เบรกอะถ้าลายนี้ใครไปอยู่ไปใส่ในรถที่ไม่มีเบรกผมบอกได้เลยว่าเขินแน่นอนนะฮะ
คล้ายเลย ต้องโดน
ต้องโดนเบรกกลับมาโดนแน่นอนอ่ะหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะ ก้านบางขนาดนี้ ตกหลุมมันจะไม่แตกหรอตัวล้อเนี่ยเป็นนวัตกรรมฟอร์ส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบีบอัดเหมือนอารมณ์แบบนวดแป้งอ่ะนวดอลูมิเนียมให้มันแบบเป็นแผ่นเป็นกลมขึ้นมา จนมันมีขนาดที่ต้องการเนี่ยแล้วเขาใช้เครื่องกัดอ่ะหนึ่งวงเนี่ยผมเคยถามนะสิบสี่ชั่วโมงถึงสิบแปดชั่วโมงแล้วแต่ลายนะเขาบอกแล้วต่อหนึ่งวงนะใช้เวลาสิบสี่ถึงสิบแปดชั่วโมงอ่ะถือว่านานมากนะครับสำหรับการผลิตล้อหนึ่งวงอ่ะมันถึงมีราคาแพงไงแล้วก็สามารถ custom custom คือสเปคจะเอาแปดนิ้วแปดนิ้วครึ่งเก้านิ้วสิบนิ้วได้หมดเลยเราเลือกสเปคออฟเซ็ตก็เลือกได้นะครับมันถึงเป็นที่มาของคำว่าล้อฟอร์ส สามารถสั่งตัดได้ก็คือแบรนด์ Wake Force ครับ fitment โดยรวมครับสำหรับคันนี้ก็สเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบครับสไตล์สุลต่านครับครับกับทรงที่เราทำเป็นประจำนะครับ ตัวโช้คเนี่ยสามารถโหลดได้ถึงสองนิ้วครึ่งคือเป็นสเต็ปของผมนะฮะปกติโรงงานเนี่ยให้แค่สองนิ้วผมลงไปสองนิ้วครึ่งเพราะว่ามองแล้วว่าระยะโช้คต่างๆเนี่ยมันพอหลายๆท่านที่ทำกับผมไป เอฟ ซี หลายๆท่านก็จะรู้ดีว่ามันเป็น feeling ที่ดีแล้วก็ทรงสวยใช้งานได้จริงนะฮะรถไม่ได้เตี้ยมากตัวชุดโช้คเนี่ยเป็นตัวท็อปสุดรุ่น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับมี sub tank ทั้งหน้าและหลังนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยจะต้องเพิ่มนะครับปีกนกปรับองศาคือจะอยู่ในเซตอยู่แล้วเพื่อลดอาการกินยางแล้วก็ลูกหมากกันโค้งปรับองศาเพื่อให้อยู่ในระยะที่พร้อมจะทำงานเข้าโค้งพวงมาลัยนิ่งแล้วก็ตอบสนองได้ดีนะฮะด้านหลัง เพิ่มในชุดไปนั่นก็คือลูกหมากกันโคลงเพราะว่าระยะกันโคลงของเดิมเนี่ยมันยาวแล้วเราโหลดเยอะๆกันโคลงมันจะค้ำเราก็ต้องปรับให้มันสั้นลงก็เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวคือราคา สองพัน กว่าบาทในชุดเนี่ยมาครบเซตมาพร้อมสปริงอยู่แล้วแต่จะไม่มีแค่ลูกหมากกันโคลงหลังเท่านั้นนะฮะก็ใส่เพิ่มเข้าไปครับ ส่วนข้างหลังสปริงเนี่ยเป็น strut สามารถปรับสูงต่ำได้โหลดสุดก็คือ step by Autoglam อย่างที่เห็นครับสองนิ้วครึ่งยางก็เป็นโตโย อาร์ ที ครับสองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบเป็นเพราะว่ามันใส่ในรถ Everest แล้วมันหล่อครับหลายๆท่านบอกว่ากลัวเรื่องเสียงผมบอกเลยว่าเบามาก มีแม่บ้านมาลองนั่งแล้วก็มา test drive แม่บ้านบอกผ่านหลายๆท่านไม่ค่อยซีเรียสเรื่องยางนะครับก็จะได้ยางเป็น อาร์ ที แบบนี้ไปนะครับตัวเบรกครับคันนี้ใส่เป็น Panamera ครับจานหน้าสี่ร้อยห้าหลังสามเจ็ดศูนย์นะครับพร้อมเบรกมือไฟฟ้าหน้าหก pot หลังสี่ pot อุปกรณ์ครบเซตสายถักคิวคือใส่ไปแล้วจบใช้ยาวๆนะครับตัวปั๊มต่างๆเนี่ยมีการรับประกันที่ดีนะครับของผมเป็นของแท้แน่นอนนะครับชุดเบรกนะครับสำหรับ Everest Next Gen และ Raptor ตอนหลังๆรถรุ่นนี้นะครับต้องบอกกันว่าระบบเบรกของเดิมเนี่ยมันเป็น Electric Brake นะครับจะไม่ใช่หม้อลมเหมือนสมัยก่อน ก็จะมีเรื่องไฟฟ้าเข้ามานะครับจะต้องเวลาติดตั้งเบรกรุ่นนี้ไปแล้วลูกค้าอย่างไกลๆอย่างเงี้ย เอฟ ซี เชียงรายเนี่ยผมจะแนะนำว่าใส่ drop pressure เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับตัว drop pressure เนี่ยมันราคาแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทรวมกับเบรกเนี่ยมันอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน สำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ขับรถรุ่นนี้ก็จะไม่ค่อยติดเรื่องราคาเท่าไหร่ก็จะแนะนำว่าใส่เพิ่มเข้าไปเลยนะครับใส่แล้วจบเบรกดีขึ้นด้วยนะครับตัวที่ปรับแรงดันทำให้เบรกเนี่ยนุ่มขึ้นแล้วเรากดเท้าเนี่ยไม่ต้องออกแรงเยอะก็คือนุ่มนวลนะครับก็แนะนำเพิ่มไปนะฮะ wrap ใสกันรอยอย่างที่บอกครับสีเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้นะฮะฟิล์มมีสองรุ่นมีทั้งขุ่นแล้วก็ใสนะครับอันนี้เป็น wrap แบบใสไปเพราะว่าทำให้เวลามันเกิดรอยเกิดขนแมวรถเข็นห้างโดนเบียดซ่อมตัวเองได้ครับฟิล์มก็เป็นเกรดดีที่สุดนะครับก็คือลอกมาไม่มีกาวคราบกาวทิ้งนะฮะกระจังหน้าเนี่ยครับปกติมันจะเป็นไทเทเนียมเราก็ wrap ให้มันดำไปหลายๆท่านติดตามผมก็จะรู้ดีว่าทรงวัยรุ่นดูไบของผมจะต้อง wrap คิ้วแบบนี้นะฮะโดยรวมด้านนอกทรงสวยหล่อแรงเรียบร้อยนะครับก็แนะนำเพิ่มความแรงด้วยท่อไอเสียครับ เอช เค เอส ก็จะเป็นแบรนด์ที่เป็น number one ของญี่ปุ่นเลยปลายคาร์บอนที่ดูสวยงามแล้วก็โดดเด่นนะครับเข้ากับตัวรถมากๆนะใส่ท่อแล้วบอกต้องใส่กล่องด้วยใส่คันเร่งด้วยก็ใส่ไปให้ครบเลยกล่องเพิ่มแรงม้าก็จะได้เรื่องของแรงม้าที่เพิ่มขึ้นมาทำให้ช่วงต้นกลางออกตัวได้ดีขึ้นจังหวะแซงตอบสนองได้ไวขึ้นคันเร่งไฟฟ้าจากที่คันเร่งเดิมๆมันรู้สึกว่ากดลึกนะครับเหยียบแล้วลึกแนะนำว่าใส่คันเร่งไฟฟ้าเนี่ยกดนิดเดียวแล้วไม่เมื่อยเท้าแนะนำใส่เพิ่มไปราคาไม่แพงครับคันเร่งนะครับ ดี ที อี นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับกล่องเพิ่มแรงม้า ดี ที อี ก็ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับก็คันนี้ฮะใส่พวงมาลัยเป็น Raptor ด้วยครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้รู้จักหรอกพวงมาลัยอะวันนั้น ถือและถ่ายรูปลูกค้าบอก
เห็นพอดี
อยากใส่อ่ะก็จัดไปครับเป็นพวงมาลัย Raptor นะครับตรงรุ่นนะครับของแท้ก็คือใส่กับตัวรถ Everest เนี่ยได้เลยนะครับสิ่งที่มันจะต้องแปลงนิดหน่อยนั่นก็คือปุ่มกดนะครับจะใช้ของปุ่มเดิมเพราะว่าปุ่มของ Raptor เนี่ยมันจะมีปุ่มท่อปุ่มโช้คปรับโช้คอะไรเนี้ยรถรุ่นนี้มันไม่มีครับก็คือจะต้องใช้ปุ่มเดิมเท่านั้นเองส่วนที่สิ่งที่จะได้เพิ่มมานั่นคือ Paddle Shift ด้านหน้าบวกลบนะครับปกติเราต้องไปกดที่หัวเกียร์ทีนี้ไม่ต้องยกมือไปที่กดละ เราใช้มือเราบีบแล้วก็ตบซ้ายตบขวามันก็จะสามารถเลือกบวกลบได้เลยนะครับก็ feeling ของพวงมาลัยก็จะได้อารมณ์ของสปอร์ตมากขึ้นนะฮะก็สำหรับใครที่งบไหวก็จัดไปครับ สามหมื่นสองพัน บาท ฝากไว้ครับสำหรับ FC เชียงรายคันนี้ครับกับงบ เจ็ดแสน บาทอุปกรณ์เสริมครบเซตแบบนี้ครับหล่อโนหนึ่ง number one ภาคเหนืออย่างแน่นอนครับก็ล้อตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับแล้วก็แต่งกับเราไปเนี่ยของแท้แน่นอนครับผมมาเลยครับ Autoglam ครับเราไม่ได้ทำแค่ Ford นะเราทำทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ Toyota Honda Mitsu Nissan เราทำหมดครับขอแค่ทุกคนอยากจะทำกับผมผมยินดีจัดให้ทุกอย่างครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ